สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทย วันนี้เวลา 18:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยณสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวาง ซึ่งรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 75 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนตลอดจนเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ประธานคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬาสถาบันวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์และตรวจสารในการกีฬาและนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือพระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดินฉบับภาษาอังกฤษ หนังสือประเทศไทยกับการพัฒนากีฬาไอซ์ฮอกกี้และของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล เลขาธิการสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือพระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดินฉบับภาษาไทยและของที่ระลึก และนายลุกชาดีฟประธานสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่สัญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิตติมศักดิ์คนแรกของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติพร้อมใบประกาศแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 ทรงร่วมการแข่งขันในนัดเปิดสนามครั้งนั้น ทรงสร้างความประทับใจและทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหญิงจำนวนมาก รวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬาในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลก โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงในรูปแบบ Thai Contemporary Dance เป็นการแสดงที่ผสมผสานกีฬาไอซ์สเก็ตและอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ผ่านสัญลักษณ์ของทั้งสองประเทศ ราชอาณาจักรไทยใช้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ ส่วนสาธารณรัฐประชาชนจีนใช้มังกรเป็นสัญลักษณ์ในการแสดง ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนสถาปนาความสัมพันธ์การทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2518 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งให้ความสำคัญในการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายครั้ง มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำทั้งสองประเทศ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ทรงรับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 29 ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและราบรื่น ซึ่งในปี 2568 จะครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต